แล้วไปไหนมานี่นี่นี่ตาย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 กลางค่ำกลางคืนน่ะทับทิม ทำไมหนูทำอย่างเงี้ยลูกฮะมานี่มานี่มาดูนี่ พาลูกไปเล่นไหนมานี่กลางคืนนะเนี่ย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 ห้าทุ่มแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วดูนี่ทับทิมพาลูกไปเล่นกลางคืนมาเนี่ย มีกล้วยปิ้ง กับสนิมสนิมมานี่ กล้วยปิ้งทำไมเลอะเทอะอย่างนี้นี่มันกลางคืนนะนี่มันห้าทุ่มนะ ทับทิมทำไมหนูทำอย่างนี้ลูกฮะ ทำไมพาลูกไปเล่นน้ำไปโดดน้ำกลางคืน นี่มันห้าทุ่มแล้วดูดีๆนี่นี่ดูทุกคนดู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  มานี่มาโดนดุเดี๋ยวนี้เลยดึกดื่นแล้วทำไมต้องไปไม่รู้จักนอน พาลูกไปเนี่ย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 ทุกคนนี่ห้าทุ่มนะ นี่นะนี่นะตัวดีนะเป็นแม่คนทำไมพาลูกไปเที่ยวกลางคืน นี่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 ขอดูหน่อยเถอะดูที่เนี่ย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  ไหนสนิมมานี่ สนิม สนิม สนิมมานี่เลย สนิม มานี่ สนิมก็เลอะเทอะไปหมดเลยนี่กล้วยปิ้งอยู่ไหน กล้วยปิ้งนี่นี่ไอ้นี่ก็ตัวดีนะเนี่ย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  มาดูซิเนี่ยเนี่ยดูขาดูขา โอ้ยไปโดดน้ำที่ไหนมา นี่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 ทุกคนดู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  นะนะนะ โอ้ยตายละ เนี่ยเนี่ยไปอีกละไปอีกละ โอ้ยนี่ดึกนะเนี่ยนี่นี่นี่ห้าทุ่มแล้วนะ แล้วยังไปเล่นกันอีกโอ้ยตาย ดีนะที่จอมแจ่มไม่ไปหลงก็จะไม่ไปเนี่ย มีแต่สนิม ทับทิมกล้วยปิ้งเนี่ยไปหลบไหนกลัวโดนดุนะ สนิมนะกลัวโดนดุนะสนิม ทับทิมโอ้ยเนาะเนี่ยเนี่ยมานี่ไปไหนมานี่มานี่มานี่หยุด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  มาดูนี่นี่นี่อันนี้อันนี้กล้วยปิ้ง เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูนะ อันนี้ก็คือที่นอนของเขานะนี่อันนี้ไอ้ที่ที่นี่คือที่นอนของ สนิมของเขามีสองอัน แล้วก็มีของกล้วยปิ้งก็สองอัน อันนี้ของทับทิม แล้วก็อันนี้ของจอมแจมดีหน่อยที่จอมแจมไม่ไปกับเขานะลูกเนาะ นี่ของจอมแจมเขาอยู่หน้าหน้าบ้านเนี้ย อันนี้รีวิวชีวิตของน้องหมาส่วนหลงเขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ชอบนอนเบาะ เขาชอบนอนพื้น แต่เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย โอ้ ตายแล้วทับทิมเป็นแม่ภาษาอะไรนี่พาลูกไปเที่ยวกลางคืนนี่อาหลงก็ไม่ไปหลงก็เฝ้าบ้านมีหลงกับจอมแจมเนี่ยที่ไม่ไปนี่นี่อาหลงอยู่นี่ <laughs> อาหลงอยู่นี่ อืมอืมอืม นี่หลงอยู่นี่ทับทิมมาเป็นแม่ที่ดื้อมาก อาหลงนี่ก็ขี้อ้อนนี่นี่นี่ มานี่มามานี่ เนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวไปตามหา สนิมก่อนกลัวโดนดุวิ่งไปนู่นเลย